วิดีโอนี้นะครับจะพูดถึง คำสอนเรื่องการอดอาหาร ในพระคัมภีร์นะครับ ผมอยากจะบอกว่าถ้าเราเน้นพันธสัญญาเดิมเนี่ย จะมีวันที่เขาอดอาหารปีละหนึ่งวัน อันคืออันนั้นคือบังคับแต่ในพันธสัญญาเดิมสิ่งที่เราพบบ่อยๆก็คือการอดอาหารเมื่อมีวิกฤตนะครับ แต่วันนี้ผมอยากจะเสนอความคิดใหม่ ซึ่งผมใช้มา ยี่สิบห้า ปี คือการอดอาหารที่เป็นวินัยหมายความว่ามีวิกฤตหรือไม่มีวิกฤตผมจะอดอาหาร ก็ ผมได้ความคิดนี้มาจากไหน มัทธิวบทที่หกพระเยซูเริ่มต้น บอกว่าอย่ากระทำศาสนกิจเพื่ออวดคนอื่น แล้วพระองค์ยกตัวอย่างศาสนกิจหรือสิ่งที่เราทำเพื่อพระเจ้าสามอย่าง อย่างที่หนึ่ง อยู่ในข้อที่สอง เหตุฉะนั้น เมื่อท่านทำทานอย่าอวดอย่าเป่าแตรข้างหน้าแล้วก็ให้คนหันมาดูนะครับแต่เวลาทำทานอย่าให้มือซ้ายรู้การซึ่งมือขวากระทำต้องเป็นทานลับ มัทธิวบทที่หกข้อห้าบอกว่าเมื่อท่านทั้งหลายอธิษฐานอย่าอธิษฐาน ให้มันยืดยาวแล้วก็โชว์ความรู้ของคุณแล้วก็อย่าไปอธิษฐานตามสี่แยกให้คนเห็นอะไรพวกนี้ อีกข้อหนึ่ง อยู่ในข้อที่สิบหกเมื่อท่านถืออดอาหาร อย่าอวดเหมือนกันอย่าทำหน้าเศร้าหมอง จากพระคัมภีร์สามข้อนี้มีคำว่าเมื่อเมื่อท่านทำทานเมื่อท่านทั้งหลายอธิษฐานและเมื่อท่านถืออดอาหารคำว่าเมื่อเป็นคำที่แสดงถึงการ กระทำ ที่ทำเป็นประจำเมื่อกินข้าวให้ทำแบบนี้เมื่อแปรงฟันให้ทำอย่างนี้แต่เดี๋ยวนี้ข้อที่บอกว่าเมื่อท่านอดอาหารนะถูกเปลี่ยนเป็นถ้าท่านอดอาหาร คำว่าถ้านี่หมายถึงอาจจะไม่เกิด กลายเป็นเมื่อท่านทำทานเมื่อท่านทั้งหลายอธิษฐานถ้าท่านอดอาหาร ผมเชื่อว่าพระเยซูยังต้องการให้เราอดอาหาร เมื่อท่านทำทานเมื่อท่านทั้งหลายอธิษฐาน เมื่อท่าน อดอาหาร แล้วเราดู ตัวอย่าง ชีวิตของเปาโลเราจะเห็น ว่าอดอาหาร และเมื่อมีคนสงสัยว่า เอาทำไมสาวกพระเยซูไม่อดสาวก ของฟาริสีพวกฟาริสีก็อด สาวกของยอห์นก็อดทำไมสาวกของพระเยซูไม่อดพระเยซูไม่ได้บอกว่าพวกเราจะไม่อดแต่พระองค์บอกว่าเมื่อพระองค์ไม่อยู่ สาวกของพระองค์จะอด พระเยซูบอกว่าท่านจะให้สหายของเจ้าบ่าวหรือแขก ในงานแต่งงานเนี่ยอดอาหารได้ยังไง แต่เมื่องานแต่งงานจบแล้วเมื่อเจ้าบ่าวไม่อยู่แล้วเมื่อนั้นจะอดอาหารเพราะฉะนั้นผมอยากหนุนใจพวกเรานะครับ ว่าพระคัมภีร์สอน ให้เราอดอาหารมีเวลาวิกฤตที่เราอดอาหารแต่มีเวลาที่เราใช้วินัยในการอดอาหารแล้วผมอดอาหาร มา ตั้งแต่เก้าสิบเจ็ด ปีแรกหกสิบวัน ปีสอง หกสิบห้าปีสาม เจ็ดสิบปีสี่ เจ็ดสิบห้าปีห้า แปดสิบ แล้วผมย้ายมาที่เชียงใหม่ปีสองพันสอง ปีนั้นผมแปลหนังสือเล่มหนึ่งและผู้เขียนเนี่ยอดอาหารมาสามสิบเก้าครั้งมึงฮะสี่สิบวัน เราก็เขียนหนังสือภรรยาเขาบอกว่า ชายคนนี้มาเฮชเชฟดาเนี่ยอดอาหารเฉลี่ยปีละหนึ่งร้อยยี่สิบวันเมื่อผมแปลหนังสือเล่มนั้นผมบอกพระเจ้าพระเจ้าถ้ามาเฮช อดอาหารปีละหนึ่งร้อยยี่สิบวันได้ข้าพระองค์ขออดด้วย เพราะฉะนั้นตั้งแต่สองพันสอง จนถึงสองพันยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดปีที่ผ่านมาผมอดปีละหนึ่งร้อยยี่สิบวันมีบางปี ผมอด สี่สิบวันสามครั้ง เมื่อผมทำคริสตจักรเราก็ทำสี่สิบวันจนกระทั่งโควิดมาเราก็เลยอด เป็นครั้งละสิบวัน แต่ถ้าถามผมชอบแบบไหนผมชอบแบบอดยาวครับเพราะทำให้ใช้เวลาอยู่กับพระเจ้าลงลึกได้อ่านพระคำและสนิทสนมกับพระองค์พระเจ้าจะนำคุณในการอดอาหารแล้วคุณจะมีประสบการณ์ใหม่ประสบการณ์ที่เวลาเราไม่ลงลึกเราจะไม่เจอ และผมพบว่าเวลาผมเทศนาเวลาที่อดอาหาร น้ำตาผมจะไหล หรือที่ประชุมน้ำตาจะไหลและเวลานี้ที่ประชุมคริสตจักร Kingdom Life ก็เป็นเรื่องปกติ ที่คนเข้ามานมัสการหรือฟังพระคำของพระเจ้าน้ำตาจะไหลบางคนเข้ามาครั้งแรกยังไม่เป็นคริสเตียนเลยน้ำตาไหลตั้งแต่ต้นจนจบจนกระทั่งนั่งรถกลับบ้านก็ยังน้ำตาไหลอยู่ นี่แสดงว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทำงานพิเศษ ไม่ใช่เพราะนักเทศไม่ใช่เพราะผู้นำนมัสการแต่เพราะคำอธิษฐานถ้าเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทย ในชีวิตส่วนตัวของเราในคริสตจักรของเราเราอยากเห็นการฟื้นฟูครั้งแรกที่ผมอดอาหารสี่สิบวันมาจากผมอยากเห็นการฟื้นฟูในประเทศไทยถ้าเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง ให้เราอดอาหารอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ